เอานี่ล่ะเขาเรียกว่าวัยรุ่นฟันปลอม โอ้ย โอ้ขับป่านวัยรุ่นบาท <laughs> ขับเหมือนวัยรุ่นเลย เอาลงแล้วเอาลงโอ้เอาแล้ววะนี่ ยังยังยัง ยังไม่ติงเลย ดูวะ นี่ละมันข้าหักนี่ละมันออกอยู่นี่ อืมอืมอืม อ่าสไตล์การเบิ้ลการเหยียบคันเร่งนี่ เหมือนวัยรุ่นเลย เอานี่ละเขาเรียกว่าวัยรุ่นฟันปลอม โอ้ย โอ้ขับป่านวัยรุ่นบาท <laughs> ขับเหมือนวัยรุ่นเลย เอาลงแล้วเอาลงลง มาครับผมเดี๋ยวมาดูคันนี้บ้างคูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เดี๋ยวจะเอาต้นนี้ลงนะครับไม่รู้ว่าเขาจะ ใช้โซ่หรือ ดันนะครับผม บางทีโซ่มีเส้นเดียวก็ ต้องใช้รถบ้างเนาะ เพื่อเพื่อความรวดเร็ว เนี่ยครับสามต้นนี้เอาลงหมดเลยนะต้นมะกอกต้นสะเดาแล้วก็ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับต้นนี้ จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าต้นสะเดาใหญ่นี่ลงเรียบร้อยแล้วครับผม ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับโซ่มันสั้นดึงไม่ได้ โอ้กระติกน้ำกับหางรถไถนี่ ใกล้กันซะเหลือเกิน อ้าวเดี๋ยวมารอชมครับว่าป๋าแก จะเอาลงวิธีไหนหรือจะดึงหรือจะยังไง ดันดินขึ้นมา นี่ครับเรื่องฝีมือและประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับรุ่นนี้ เรารอชมอย่างเดียว เออเอาอีกแล้วหมดกัดตาอีกแล้ว เมื่อวานก็กัดตา วันนี้ก็กัดตาอีกหมดนี่โอ้โห กัดที่อื่นไม่เป็นหรือไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมารอชมดูครับว่า ป๋าเขาจะทำยังไง น่าจะปาดลงให้ลึกอ่ะ อ่า ปาดลงให้ลึกใจเย็นๆครับผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะตัดเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับถ้าถ่ายยาวนี่รับรองว่านานแน่นอนครับผม นี่กว่าจะปาดลงได้เนาะ อ่ะรอชมครับ อ้าวหลังจากที่เอาหางปาดเสร็จนะครับ ก็ใช้ใบมีดดัน ข้างๆเง่ามันหน่อย นี่แซะออกเรื่อยๆครับ ผู้มีประสบการณ์ในด้านล้มต้นไม้ มากกว่า สี่สิบ ปี <laughs> สุดยอด โอ้ใบมีดตัวนี้ มันหนาจริงๆนะมันใช่ใบมีดรถไถหรือเปล่าช่วยผมดูหน่อย รู้สึกว่าม้วนดินดีซะเหลือเกินเลย ดูครับดูดิ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบห้าน็อต ใบมีดคูโบต้าเหรอ เฉพาะตัวใบมีดมันนะ เฉพาะคมเกตมันนะครับหนาหนายังไงไม่รู้ อู้ เจอลากแล้วเจอลากมาแล้ว อืม ยังไดบัน ต่ำเลยบ่ โอ้ย หักไงหักไง นี่ค่อยๆทำไปครับผม ใจร้อนไม่ได้ไม่ใช่วัยรุ่น เออ อ๋อหักนี่ก็แน่นอนแต่ว่างอกงอกลงมา โอ้เอาแล้ววะนี่ ยังยังยัง ยังไม่ติงเลย ดูวะ นี่ละมันค่าหักนี่ละมันออกอยู่นี่ อืมอืมอืม เอา ติงแล้วติงแล้ว โอ้จะลงไหมนี่ แกน่าจะไม่เอาโซ่ดึงนะครับแกน่าจะเอารถไถดัน เพราะว่าโซ่อยู่ไกลครับนู่นอยู่นู่น อยู่อีกคันหนึ่งไกลๆนู่น เอา ดันรอบๆดันรอบๆ ฮึบอืม มันจะลงแล้วนี่ ยังไงยังไง ใช้โซ่หรือเอารถดันครับป๋า โอ้ เอารถไถงัดเหรอ เอาลองดูครับลองกำลัง เอ็ม เก้าสิบห้า หน่อย โอ้ย โอ้ จะลงจริงนะเนี่ย อ่าสไตล์การเบิ้ลการเหยียบคันเร่งนี่ เหมือนวัยรุ่นเลย เอานี่ละเขาเรียกว่าวัยรุ่นฟันปลอม โอ้ย โอ้ขับป่านวัยรุ่นบาท <laughs> ขับเหมือนวัยรุ่นเลย เอาลงแล้วเอาลงลง ลงลง โอ้ โอ้ไงกุ๊บเลย โอ้โห แน่นอนจริงๆครับ นึกว่าแกจะเอาโซ่ โอ้โห นี่นะครับสุดยอดฝีมือ ประสบการณ์ล้วนๆ โอ้แน่นอนของแกจริงครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรอชมต้นต่อไปโอ้สุดยอดเลยป๋า